Konthaitour สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากโควิดนะครับหากให้ Konthaitour ไปเปลี่ยนหลอดไฟ Konthaitour ไปชงกาแฟ Konthaitour ไปรับเหมาก่อสร้าง ก็ไม่สามารถทำได้ดี เพราะไม่ใช่สิ่งที่เราถนัด หากให้ Konthaitour จัดทัวร์จัดทริปแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็นงานประชุมสัมมนางานเลี้ยงงานรื่นเริงต่างๆ กิจกรรมสันทนาการนันทนาการ indoor outdoor แม้กระทั่ง team building และ MICE Konthaitour ชำนาญแน่นอนนะครับ 100%นะฮะ เปรียบเทียบเหมือนกล้องตัวนี้ครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องก็จริง แต่ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้แน่นอน เพราะมันคือแค่กล่องดนตรี ทีมงานของ Konthaitour คือกล้องตัวนี้ครับ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันในลักษณะของการจัดกิจกรรมทัวร์แพ็กเกจต่างๆ ให้กับคุณลูกค้า ถ่ายรูปสวย ปรับเปลี่ยนตัดแต่งตอบโจทย์กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ มันคือกล้องขั้นเทพนะครับ เปรียบเทียบกับทีมงานของ Konthaitour นะครับ เราคือเพื่อนคู่คิดของท่านนะครับ ให้โอกาส Konthaitour ดูแลรับใช้คณะทัวร์กรุ๊ปทัวร์ ทีมงานบริษัทของคุณลูกค้า จนกว่าจะพบกันใหม่แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ